ในการตัดสินใจทำธุรกิจนั้นสิ่งที่สำคัญคือความน่าเชื่อถือและถูกต้องตามกฎหมาย Shopgenix ได้จัดตั้งและดำเนินกิจการผ่านการจดทะเบียนใบอนุญาตจากหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่ตรวจสอบได้ บริษัท Shopgenix มีทุนจดทะเบียน ยี่สิบ ล้านบาท โดยมีหนังสือรับรองจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ และได้รับใบอนุญาตให้ดำเนินกิจการได้อย่างถูกต้องจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ มากกว่านั้น Shopgenix เรามีเอกสารสำคัญต่างๆ ที่สามารถตรวจสอบได้ ไม่ว่าจะเป็นใบจดทะเบียนบริษัท หนังสือรับรองการเป็นผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ใบทะเบียนพาณิชย์การจำหน่ายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์อย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนั้นแล้วเพื่อสร้างความมั่นใจ Shopgenix ได้มีสำนักงานใหญ่มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท ตั้งอยู่ที่เขตลาดพร้าวกรุงเทพมหานคร ที่เป็นพื้นที่ให้นักธุรกิจทุกคนสามารถเข้ามาใช้ประชุมหรือพบปะกับทีมงาน และเป็นที่สอนงานให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ทุกคนนะครับ หลังจากที่ Shopgenix เปิดตัวมาไม่ถึงปีจำนวนผู้ใช้งานก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดในทุกๆเดือน จนปัจจุบันมี user ที่ใช้งานมากกว่าหลักแสนคน ส่งผลให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แอปพลิเคชัน Shopgenix ติดอันดับการใช้งาน สิบ อันดับแรกทั้ง Google Play และ App Store ในหมวดของ Shopping และยังมียอดการทำธุรกรรมผ่าน Affiliate Program รวมมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท ทั้งนี้ Shopgenix ได้มีการร่วมมือกับพันธมิตรที่เป็นแบรนด์ชั้นนำหลากหลายประเภท ผ่านทาง Affiliate Program ไว้ให้กับกลุ่มนักธุรกิจ Shopgenix ได้เลือกใช้บริการหรือแนะนำต่อ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ในกลุ่มสินค้าท่องเที่ยวและสายการบิน สุขภาพและกีฬา ความงาม อุปกรณ์สำนักงาน อุปกรณ์ไอที สินค้าอุปโภคบริโภค หนังสือและความรู้ Food Delivery รวมถึงสินค้าที่ซื้อผ่านช่องทางอีคอมเมิร์ซขนาดใหญ่ เช่น Shopee Lazada เจ ดี Central และยังมีกลุ่มสินค้าอื่นๆอีกมากมาย ที่มั่นใจได้เลยว่าครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานทุกคน
ผมเห็น concept แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาก็คือว่ามันเป็นธุรกิจที่ win-win มาก ธุรกิจที่ทำแล้วเนี่ยทุกๆคนได้หมด
Shopgenix ตอบโจทย์มากค่ะ เพราะว่าไม่ต้องสต็อกค่ะ ไม่ต้องส่งค่ะ แล้วก็ความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่เราค่ะ เราเลือกทำตามความขยันของเราได้เลย
จากคนที่ไม่เป็นเลย ก็สามารถสอนให้ทำออนไลน์ได้ทุกอย่าง สอนตั้งแต่เริ่มต้นจับมือกันทำเลย
ต่อยมั่นใจนะคะว่าถ้าคนอายุ หกสิบ กว่าแบบเราสองคนทำได้ ทุกคนทำได้ค่ะ ขอแค่คุณตั้งใจ
ผ่านมา สี่ เดือนค่ะ ก็มีโอกาสซื้อรถในฝันของตัวเองได้ก็คือเป็น Mercedes-Benz ค่ะ
ธุรกิจที่ทำอยู่นะตอนนี้มันเปิดโอกาสและก็สร้างอาชีพให้กับหลาย ๆ คนได้เยอะมาก ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเรียนจบอะไรก็สามารถทำได้
คุณอาจจะได้รับโอกาสที่มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตหมิวได้เลยค่ะ
ให้ปีนี้เป็นปีที่สำเร็จของคุณไปกับ SHOPGENIX